สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผม pariwat เองวันนี้เราอยู่ใน map ที่เก๋าเกมกันหน่อยนะครับ map นี้มีชื่อว่า Basically Friday Night Funkin' นั่นเองนะจริงๆมันมี map ที่มันเก่ากว่านี้เว้ยที่แม่งแบบไม่มีตั้งค่าอะไรเลยนะแต่ผมลองไปเล่นดูแล้วรู้สึกว่าเสียงเพลงมันเนี่ยน่าจะหายไปหมดแล้วนะครับเขาน่าจะไม่อัปโหลดทิ้งไว้เนาะก็เลยต้องมานั่งเล่นแบบนี้แทนนะครับคลิปนี้ผมไม่ได้มาเล่นคนเดียวนะผมเอาแฟนมาด้วยนะแฟนผมน่าจะไม่เคยเล่นแบบนี้ด้วยซ้ำนะครับ นะใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กันด้วยละกันดังนั้นเราไปรับชมกันเลยดีกว่านะครับผม ทุกคนโจมีร้านจะมาแนะนำลาวาบักร้านขาย Robux แบบ VIP Server rate 7และตอนนี้เนี่ยทางร้านลาวาบักก็ปรับ rate ส่ง game pass ใหม่ด้วยนะครับ เป็น rate 10 เลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็น All Star Anime Fighter King Legacy Blox Fruits แล้วก็ map อื่นอีกมากมาย ใครที่สนใจลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปเลยนะครับผมมามีตั้งค่านะ ตั้งค่าได้นะ กดตรงเมนูแล้วก็ Setting อ่ะ เห็นไหม
ตั้งค่ะ
ตั้งค่า เมนู setting ไอ้น้อง
เป็นภาษาไทยอ่ะ
ไปปรับภาษาไทยทำไมล่ะ โอ
ไม่เป็นไรวะเนี่ย
้ ใส่กาเทโลดีกว่าซื้อท่ามาทำไมวะเนี่ยมาพร้อมยังขออยู่ฝั่งบอสละกันนะถ้าจะไม่ผิดมันมีลูกเล่นนิดหน่อยนี่เกมนี้ เอามีเพลงให้เลือกเยอะแยะเลย เล่นเพลงอะไรได้
7 ปี20
โอ้ยมาแล้วมาพร้อมกับแมปของเขา Yes sir เพลงโหลดป่ะวะ เฮ้ยโหลดว่ะ เฮ้ยเพลงโหลดว่ะ กดเล่นได้ป่ะวะ กดเล่นไม่ได้ด้วยตลกละ ปั๊บปั๊บปั๊บ เอา แบบนี้ไม่มีกดแท็บไม่มีแบบกดแล้วไม่เสียแต้มเหรอ โอ้ตลกละ ปั๊บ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 
ทำไม ทำไมรถมันช้าจังวะ
ช้าเหรอปรับประมาณ2กว่ามั้งมันถึงจะเร็วอ่ะ
ไม่รู้อ่ะไม่กล้าปรับเยอะ
มาเด็กครับ เพลงเก่าเกมหน่อยเพลงคนแก่เขาเล่นกัน
บอกอายุตัวเอง
พูดอะไรวะกูเห็นกระซิบ
เจ็บคอพูดดังไม่ได้อะ
โอ้ ร้องเจ็บคอนะคลิปก่อนๆก็พูดเบาพอๆกันเลยกล้าพูดได้ไง โอ้
อะไรนี้เจ็บคอไง
นี่คืออะไร มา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 
โคตรช้ากด
มันต้องมีจังหวะที่มันพูดดิมันถึงจะเท่ ป้าป้า Yes sir เนี่ยจังหวะพูดมันจะมาแล้ว มาดิ
Tight bars.
Yes sir มีคนพลาดแล้วเรียบร้อยอ๋อคุณก็พลาดแล้ว
ไปปรับความเร็วใหม่ เว้ย
โอ้ยมาแล้ว มาพร้อมกับโลโก้ของเขา
3, 2, 1, go!
เอ้ากดเล่นไม่ได้ด้วยว่ะลืม เอ้ยเคยชิน เดี๋ยวก็ต้องพลาด <laughs>
หาแช่ง
พูดอะไรครับพูดอะไรไม่เห็นได้ยินเลย เสียงแม่งเบากว่าเพลงอีก
หาแช่งไงเถอะ
ได้ไมค์มาใหม่ไม่เห็นคุ้มเลย <laughs>
ไอ้เงี้ยพูดมาดังไง
โอ้ ปั๊บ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  มันต้องมีท่อนรัวแล้วแหละจริงๆน่าจะเป็นโน้ตเก่าแล้วถ้าจะไม่ผิดนะ โอ้ โอ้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  โอ้ยพลาดไปหนึ่งตัวแล้วว่ะเอาแล้วมีคนหลุดแล้ว
อ่า
หลุดคอมโบตัวเอง
อ่า
ปั๊บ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  ปั๊บปั๊บปั๊บ เฮ้ยมาแน่โน้ตแบบเนี้ยมาแน่ต้องรอจังหวะก่อนท่อนยาวๆอ่ะโอ้ไหลเป็นน้ำเลย ต้องรอ ทำไมแต้มมันเยอะจังวะ
รู้
มาแล้วมั้งเนี่ยตรงนี้แหละ
อ่ะ
โอ้ว่าไปสองตัว เอาเรียบร้อยตัวที่สองมาแล้ว ทำไมกูเสียตัวไปเนี่ย
เดี๋ยวนะเอ๊ะ
เอ๊ะ
เอ๊ะ
เอ็ดตัวเลยเยอะจังวะ
ฮะ ฮะ
Three, two,
มันแปลภาษาไทยใช่แย่มากถุงเท้า
ไปแปลทำไมวะ โว้ บอลิสติก แบบอัลติเมท บอลิสติก โว้ เฮ้ยยังเอ้ยเหมือนจะมี ท่อนลวงไง โอ้ มีป่ะแล้วกูพลาดตอนไหนวะเนี่ย What the fuck
แล้วพาแบบไปดูตัว
มันได้มีโกแท็บด้วยประเด็นอะ มาแล้วมาแล้ว
โอ้โห
โอ้โหโอ้โห้
โอ
โอ้โห ปาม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  รู้สึกว่าชั้นนี้มันง่ายไปหรือเปล่าวะ โอ้สี่ตัวเลยอะน้องกดพลาดเราไม่รู้ตัว <laughs> เอ้ยมาแล้ว โอ้ยโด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  เสียงโคตรเก่าอ่ะ It's show time เยโต
ภาพตัวหนึ่งเฉย
เพิ่งเคยเห็น map ที่มันแบบเห็นอีกฝั่งหนึ่งกดปุ่มเป็นตามจังหวะด้วยนะถ้าเป็น map อื่นเนี่ยแม่งกดทะลุไปแล้ว โอ้ย โอ้ ปั๊บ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  ปั๊บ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  อย่าไปพลาดเว้ย สองตัวโผล่มาแล้วเห็นสองตัวแล้ว แบบแม่งแสบตามาก
อืม
โอ้ไร Yes sir.
I wanna thank you. I wanna thank you. I wanna thank you. I wanna thank you all. I wanna thank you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  all. Thanks for everything and all the love you give. Thank you for supporting me and staying with me. Because of you, I can do it. I will try to make the best. So I wanna thank you all.